มาลิน ลิ้นแล้วไปก็ฟ้อน บ่ได้อ่อนสอน บ่ได้เงินนำไผ เราก็บาความยากมันก็เบิดไป บ่ขึ้นนำไผ หัวใจของคนขี้เมา ขอเสียงคนมักเมาแน่แล้ว คนมักเมาเศร้าก็เมาแลงก็เมา ของไผสิเว้าคอยก็บ่มีสนมักไผมักมันบ่คือกันดอกคนเหมือนสารวนก็นับตั้งแต่เรื่องเมา มาสุเมา เมาแล้วก็ฟ้อนทั้งโดดทั้งย้อนมาฟ้อนใส่เสียงลำมีงานวันใดเฮาก็ไปประจำตูดแต่เศร้าฮอดคำเอาให้นำหัวใจ สาว สาวคนใดบ่สนใจกะสาเพิ่นบ่อยากย่างตามถนนคนเมาบ่ว่าอันใดบ่ได้ก็บ่เอาขอให้อายได้เมาก็เท่านั้นเป็นพอ สาวคนใดบ่สนใจกะสา ไปกะบ่ได้งอขอเพียงเคียงข้างมีเราต่างก็สองก็พอใจแล้วนอนแล้วค่อยมันคน มา เมา คนมักเมาเศร้าก็เมาแลงก็เมาผู้สาวบ่เว้าคอยก็บ่ได้งอขอเพียงเคียงข้างมีเราต่างก็สองก็พอใจแล้วเนาะแล้วค่อยมันคน มา เมา คนมักเมาเศร้าก็เมาแลงก็เมาผู้สาวบ่เว้าคอยก็บ่ได้งอขอเพียงเคียงข้างมีเราต่างก็สองก็พอใจแล้วนอนแล้วคอยมันคน มา เมา กระบนคิดแต่สัวสามบ่ห้ามเออ แม่นไปลือไปเบา คนมีค่าคือโตเฮา ไผมาเว้าเฮาบ่สวง สีน้ำมังให้ลาลวงเอาชีวะให้สวงสิ้นมันคงดินบะเทือมอง ไปในของบ่ถูกต้อง มันเป็นปองบ่หวนกลับทำความเลวสารพัดแต่หมู่คนบ่มีหู มาคิดดูไปทั้งนา เงินเป็นล้านสิคอยหา มันสิพาเฮายิ่งใหญ่ ใช้คำผินลูกค้าใหม่ คันเป็นไปคือดังเว้า คงได้เฝ้า ว่านางมวน คนบันเลงโกเอา
เฮ้ย
นั่นล่ะ อยู่ในเมืองนั่นล่ะก็เลยลืม
อย่างลูกพี่ เป็นน้ำแฟนคลับหลายเลยล่ะลูกพี่ข้าเจ้าเงินเลยทั้งสั้นละ
มาบางอย่างดีตายตอนจบวันนี้แม่โอ้ยอายคน
ลูกพี่รอกะรอสีล่ำจังได้คนก็มาคือเก่าเป็นบ่พี่น้อง
เป็น
ผิดบางนี้ว่าเป็นยังดอกมีอีกก่อนหนึ่ง
ต่อให้จบวะลูกพี่
ผมเพชรแท้พกาได้ว่างทาคือคนรวยคนบ่สวยอย่ามามองรับว่าข้องจนคาน ผมเพชรแท้เป็นคู่มันของน้องอีฟ้าพ่อกับแม่ได้หมายมันผมกับน้องอีฟ้านะตั้งแต่ผมยังน้อยอยู่ซึ่งตอนนี้พ่อกับแม่ก็ได้ล้มหายตายจากไปแล้วทิ้งไว้แต่มรดกตกทอดให้มักหลายเลย แต่ว่า ผมก็เป็นคนมักกินมักเที่ยว กินไปกินมาเล่นไปเล่นมาเงินเบิด จักสิไปเอาซื้ออหย่างกระดอกกระเดียแท้คือว่าเงินเบิด กูว่า คบหมู่ ก็มีแต่หมู่สวดสัวว่ะ
เอาลูกพี่สู้ๆน่ะหันไปทางกับนุ่นคุณลูกพี่
อ้าวต่อ มึงน่ะโคตรซัวเลยเว้ยกูเนี่ยแค่ซัวจิบจิบมึงน่ะซัวหลายกว่ากูเว้ย
สูกับสัวกันน่ะ
ลูกพี่บ่ซัวดิครับ
แต่ว่าตอนนี้นะ สูคิดซอยกูก่อนว่ากูจะจังไหนตอนนี้
คิดอย่างลูกพี่
เออ กูคิดออกแล้วเว้ย
คิดว่าจังไหน
กูต้องเล่นหลักเปล่าแต่งงานกับน้องอีฟ้าเว้ยเพื่อจะได้ครอบครองสมบัติเว้ย
ลูกพี่
บอกได้ต่อ
ลูกพี่จะไปแต่งงานกับน้องอิงฟ้าจะจังได หน้าตาลูกพี่ก็ยังบ่เคยเห็นอยู่หาปากเบ๊ๆปากเบี้ยวๆตาเก๋ๆบ้าเห็นจังไดลูกพี่
ลูกเพชรแท้ ลูกเพชรแท้อยู่บ้านบ่ลูกฮะ
เจ้าดีมาบอกกับกูอยู่นะ
เพชร ลูกเพชร
โอ้ย
ไปกันลูกพี่ ลูกพี่ พอคำอินบ่แม่นเจ้าหนีพอคำอิน พอคำอินนี่นั่นบ่แม่นเจ้าหนี พอคำอินสวัสดีครับ
พ่อครับแม่ครับสวัสดีครับ
หวัดดีลูกเปลี่ยนจากไหวเป็นเงินได้บ่อยู่ข้อ
พ่อกับแม่ไม่ยังครับมาหาเพชรแท้วันเฮียนเลย
ลูกเอ้ยพ่อกับแม่มีเรื่องเดือดร้อนใจอยากให้ลูกเพชรแท้ซอยฟังให้ดีนะลูกตอนนี้เนี่ยน้องอิงฟ้าหนีออกจากบ้านแล้วนะลูก
แสดงว่าน้องอิงฟ้ากลับมาจากต่างประเทศไม่บ้างครับพ่อ
กลับมาเมื่อเช้าเนี่ยลูก
แล้วเป็นอย่างน้องอิงฟ้าจังหนีออกจากบ้านแล้วครับพ่อ
บ่ถือกันกับแม่เลี้ยงค่ะ
ว้าย
ผู้ดีเนาะชีวิตผู้อื่นหามึงเอ้ย
แน่นอนเรื่องนั้น
คือจังสิดอกลูกน้องมีปัญหาบ่เข้าใจกันกับพ่อนิดหน่อยน้องเครียดน้องก็เลยหนีไปก็อีนามบุญนะลูก
พ่อหูบอกว่าน้องอิงฟ้าหนีไปทางไหนครับ
เห็นบักเทพมันบอกว่าน้องสิไปทางนครพนมลูกเพชรพ่อเป็นห่วงน้องหลายพ่อว่าอยากให้ลูกได้ดิออกติดตามหาน้องกลับมาให้พ่อในได้บ่ลูก
ผมมีปัญหาครับพ่อเพชรแท้นี่เฮ็ดได้อยู่แล้วครับ
ลูกพี่ สิบ่มีปัญหาที่จังไดครับ
บอกไปได้ต่อ
หน้าตาลูกพี่ก็บ่เคยเห็นผมก็บ่เคยเห็นผมก็ไปนำหาได้จังได
ไม่ ต้าวหยองเขามีสองคนสู่ บางนั่นได้คือต้าวหยองเขา ลูกเอ้ยไม่ต้องเถียงกันดอกพ่อก็ลืมไปว่าลูกเพชรว่าท่านได้พ่อกันกับน้องจักเทือแต่ไม่ต้องเป็นห่วงวิน
ครับ
เอาลูกท้ายลูกสาวกูไปลูกเพชรแท้เบิร์กันแล้ว
จำไว้นะ
เป็นอะไรนะครับลูกพี่
นี่ละลูกนี่แหละ
เอียงนี่ ปากก็ถึงแตกตัวนี่แหละแม่
นี่จำไว้ดี
โอ้ยลูกพี่ ผู้หายปะดิว่าเป็นเต่าดอกลูกพี่บางเนี่ยหัวกระเถิกล่างๆลูกพี่บางเนี่ย
ไหนดูใส่ดู โอ้ยอันนี้มันเป็นอิงฟ้า
ผู้ใดสั่ง
อันนี้มันอิงหลิน
ๆวันชิบหายกูลืม
เย็น
ลูกกูลูกกูนี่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 
ผู้แฝดอิงฟ้าตัวนั้น จะมาเล่าตายแล้วล่ะ
นี่นี่เห็นบ่ เออ
ปาด
นี่เห็นบ่
อิงฟ้าอีหลีวะปาดงามแท้
โอ้
สวยไหม
คนนี้ลูกพี่แมนเลยแมนเลย
สาสมไม่เลย
ไป เขาต้องเฝ้าไปเขาต้องเฝ้าไปลูกพี่
ติดตามเอาน้องกลับมาให้พ่อในนะลูกนะ
ครับพ่อ แสนดีใจหลายล้น สุขในดวงกับมนมันก็คงสิพ้นบ่วง ใจเย็นๆผมสิลืม ผมนี่มาเป็นห่วงหนักในสวงห่วงแต่เจ้าเลยสิเว้าสุพอฟัง
ยังกันนะลูก
ผมคิดมาตั้งแต่ครั้ง มันเอาอังอยู่ใน ใจ อยากไปหาแม่ซ้ำไว้เรื่องงานให้มันพ้น คืนไปโดนไปล่อซามันที่เสียเวลาผมนี่ลาท่าจนเมื่อย ขันพอตมผมคงเปื่อยจากบันไดจังสิได้ เคียงซ้อนความนอน
คนตีกันตีบิดมาห้อง เพิ่นลุ่นเพิ่นลุ่นเพิ่นลุ่นเสียงจีรุ่นเสียง
มันสวรรค์เสียง เออรุ่นเสียง
ลูกเพชรเอ้ยบ่ต้องห่วงดอกเรื่องน้องห้องไอ้นี่ห้องไอ้นี่ห้องไอ้นี่
โอ้หนักหนักกว่า
อาจารย์ พอสีทองขึ้นหาตัวของเธอจงนำพา เอามองมาจนถึงบ้าน เวลาการไกลยานต้องเผชิญอีกหลายอย่าง อุปสรรคต่างๆล้วนแต่เป็นสิ่งต่างให้โตเจ้าฝ่าฟัน อีกอย่างหนึ่ง ให้ลุกขึ้นไปบ้านเดินผ่านทางอีสาน เอาบักบินติดตามผ่านทางบ่บังเบน
ปีนี้มีชื่อกูในก่อนลำ
ปีพิเศษได้ดิ
โอ้ยกูมาดีใจให้กูจับมือหน่อยเพื่อนเดี๋ยว
วันฟ้าใต้ซื้อในก่อนล่ำอีกเล็กน้อยสิมีหักซื้อเจ้ายุทธาผู้ใด
พ่อ กูจะไปตาย
หากมันเป็นคือเบาน้ำจับเอาให้ขึ้นที ลูกเพชรเอ๋ยเบาเรื่องงานพิธีมันต้องมีแน่แน่ รับรองแท้ ปอใส คำ เด้อคำเอ๋ย อย่าให้ได้พอพี่ปังติดตามมาน้องกลับมาให้ได้นะลูกนะ
ครับพ่อ
ไปรีบออกเดินทางกันดีกว่า
ได้มาพบคนงามเสื้อสาวแล้วสาวแหล่บ้านนา ตาว่าได้พบน้องคืนนั้นสุขสำราญพบในการผ้าป่าสามัคคี โอ้สาวแหล่บ้านนาเจ้าสวยเด่นดังพระจันทร์วันเพ็ญ พร้อมเปล่งสีไอ้ก็ฝากรับน้องฝากไม้ทะเลโอ้สงสารปานีและเห็นใจ ไอ้นี้จากบ้านนา มาหาน้องหวังประคองความมาให้สดใส ยันแต่น้องคนนี้บ่เห็นใจเหตุนี้ว่าอายยากจน คนบ่ มี อายจะหาเงินทองไปขอแต่งกระดองแพงอายพร้อมจะไม่ขอ ขอให้น้องคนนี้ตั้งตารอน้องจงรอวันนั้นวันวิวาห์ ขออภัยหลายๆครับผมส่งแตกเป้า น้องกินหลาย นั่นละบอกแล้วจะพากินหลายหมูกระทะเนี่ย ได้มาพบคนงามเสื้อสาวแล้วสาวแหล่บ้านนา ตาหวานได้พบน้องคืนนั้น สุขสำราญพบในงานผ้าป่าสามัคคี โอ้สาวแหล่บ้านนาเจ้าสวยเด่น ดังพระจันทร์วันเพ็ญพร้อมเปล่งสีอายก็ฝากฮักน้องฝากไว้ตะเลโปรดสงสารปานีและเห็นใจ อายนี้จากบ้านนามาหาน้องหวังประคองความฮักให้สดใส ย่านแต่น้องคนดีบ่เห็นใจ อยู่ที่ว่าอายยากจนคนบ่มี อายจะหาเงินทองไปขอแต่งค่าดองแพงอายพร้อมจะไปขอ ขอให้น้องคนดี ตั้งตารอ น้องจงรอวันนั้น วันวิวาห์ ขอบคุณมาก